คนตายชั่ว คือเวลาที่มีชีวิตอยู่ เขาไม่ประกอบคุณงามความดี กระทำแต่ความชั่วช้าลามก เวลาตายก็ต้องตายไปกับความทุกข์ และยังไปเสวยทุกข์ในภายภาคหน้าต่อไปอีก ถ้าบุคคลใดเป็นผู้มีศีลกรรมบท มีกัลยาณธรรม ตายไปก็ไปทางดี ตายไปกับความสุข เพราะเหตุนั้น ท่านจึงสั่งสอนให้บำเพ็ญบุญกุศล รีบเร่งหาเสบียงไว้เสียโดยเร็ว เพราะไฟบรรลัยกัลป์มันไหม้เราอยู่ทุกวันทุกนาที ความเก่าแก่ความเจ็บก็ก่อความเสียหายเป็นไฟไหม้ทั้งนั้น ทรัพย์สินเงินทองก็ไหม้ไปตามๆกัน เมื่อใครเห็นสิ่งที่ถาวรมีอยู่ ก็ทำโลกิยทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ และตัวเราผู้ใช้ทรัพย์ก็ต้องเป็นคนดีด้วย ท่านจึงสอนให้มีกายวาจาใจที่บริสุทธิ์ ที่เรียกว่ามนุษย์สมบัติ นี่เป็นการระลึกถึงความตายอย่างหนึ่งของตน ที่จะมีภายในภาคหน้า ตายแล้วไปไหนเบื้องหลังความตายมีอะไรรออยู่ ไม่ใช่แค่เรื่องของการสิ้นลมหายใจ แต่คือบทเรียนของชีวิต ที่ชี้ให้เราเห็นคุณค่าของการทำความดี ท่านพุทธิธรรมทโร ได้สอนให้เราเตรียมเสบียงทางจิตใจ เพื่อให้เราจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ผลจากความดีที่เราทำไว้นั้น จะนำพาเราจะนำพาให้เราเดินทางต่อไปอย่างมีความสุข สิ่งสำคัญที่เราจะสามารถนำติดตัวไปได้ ไม่ใช่ทรัพย์สินหรือยศศักดิ์ แต่คือบุญกุศลที่เราสร้าง การละความชั่วและบำเพ็ญกุศล คือหนทางสู่ความสุขในอนาคตของเรา มีชาดกอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่าภูริทัตตชาดก เป็นชาดกที่กล่าวถึงความอดทน และการยึดมั่นในศีลธรรมของพญานาค ที่มีชื่อว่าภูริทัตตะ โดยที่ภูริทัตตะนั้น เป็นพญานาคที่มุ่งมั่นบำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวนานในหลายชาติ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อม สู่การตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในทุกชาติที่ผ่านมา เขาทุ่มเทฝึกฝนใจให้สงบ ตั้งมั่นในศีลและความเมตตา โดยเฉพาะการอดทนต่อความเจ็บปวด และการไม่ทำร้ายผู้อื่น เพราะภูริทัตตะเชื่อว่าการฝึกฝนบารมีนี้ จะทำให้ตนเองเข้าใกล้เป้าหมายสูงสุด ก็คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ดังนั้นเขาจึงตั้งใจจะรักษาศีลอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ เมื่อเหตุนี้เอง เขาจึงต้องขึ้นมาบนพื้นโลกในทุกๆวันพระ เพื่อมาเป็นศีลแปด และนั่งสมาธิในสถานที่สงบ แต่การขึ้นมาของภูริทัตตะไม่ได้ราบรื่นเสมอไป วันหนึ่งได้มีพราหมณ์ที่ชื่อว่าอารัมพาย พราหมณ์คนนี้เป็นนักล่า และได้มาพบกับภูริทัตตะเข้า พราหมณ์ได้สังเกตเห็นว่าภูริทัตตะเป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มาก จึงเกิดความโลภและคิดขึ้นมาว่า จะนำภูริทัตตะไปแสดงโชว์อิทธิฤทธิ์เพื่อให้ผู้คนดู ตนเองจะได้มีชื่อเสียงและมีเงินทองมากมาย พราหมณ์จึงใช้กลอุบายจับตัวภูริทัตตะไว้ และข่มขู่ให้แสดงอิทธิฤทธิ์ หากไม่ยอมทำตามก็จะทำร้าย แต่ภูริทัตตะเลือกจะไม่ทำร้ายพราหมณ์ เพราะจะเป็นการผิดศีล ซึ่งตนเองได้ตั้งใจไปแล้วว่าจะไม่ทำผิดศีล แม้จะถูกพราหมณ์ล่ามโซ่ และพาไปแสดงตามเมืองต่างๆ ภูริทัตตะก็ยังคงอดทนและไม่ตอบโต้ใดๆ ไม่ว่าใครจะยั่วยุหรือกลั่นแกล้งอย่างไร ภูริทัตตะก็จะไม่ตอบโต้ ในที่สุดพญานาคซึ่งเป็นพี่น้องของภูริทัตตะได้ทราบข่าว จึงพากันไปช่วยเหลือภูริทัตตะจนสำเร็จ และได้นำภูริทัตตะกลับคืนสู่มาดาล เมื่อที่ศีลของเขายังคงสมบูรณ์และบริสุทธิ์ไม่เสื่อมเสีย การอดทนต่อการถูกทดสอบในครั้งนี้ ยิ่งทำให้บารมีของภูริทัตตะเพิ่มพูน และยังเป็นตัวอย่างให้แก่ผู้คนในการรักษาความดี แม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่วิกฤต เรื่องภูริทัตตชาดกนี้แสดงถึงความสำคัญของการรักษาศีลและคุณธรรม แม้ในยามที่ถูกข่มเหงหรือถูกทำร้าย การที่ภูริทัตตะไม่ตอบโต้พราหมณ์นั้น เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงจิตใจที่มั่นคงในความดี ซึ่งทำให้เราเห็นว่า การกระทำในชีวิตนี้ส่งผลต่อภพภูมิในอนาคต การรักษาความดีอย่างสม่ำเสมอ ไม่เพียงทำให้เราเป็นที่นับถือในโลกนี้ แต่ยังช่วยให้เราเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น